มันชื่อว่าเมคุอิน
May Queen。
เมคุอิน
May は5月ね。
อ๋อ
クイーンは女王。
โจ
うん。
โจวันนั้นนี่
King、queen。
อ๋อราชินีของมันฝรั่งประมาณนี้นะคะ
May Queen。そうそうそう。そう。
แล้วก็ลักษณะของเขาก็คือหัวมันจะยาวๆนะพี่โจ
そうそうそう。細長い。
อืม
丸いね。
อ๋อ
細長い。
อ๋อ ผอมและยาว อืม สวัสดีค่ะ ก้อยจากก้อยการ์เด้นค่ะ คลิปนี้ก้อยจะมาแชร์วิธีการปลูกมันฝรั่งนะคะ ที่ชื่อพันธุ์ว่าเมคูอิน หรือว่ามันฝรั่งเบาค่ะ ซึ่งมีการปลูกที่ไม่ยากแล้วก็ปลูกได้ที่ประเทศไทยด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก้อยจะแชร์วิธีการปลูกแบบละเอียดเลย ก็เลยก้อยแนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ ถ้าพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วฝากกด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ มันฝรั่งเนี่ยมันมีอยู่หลายพันธุ์ด้วยกันค่ะ โดยเขาจะแบ่งออกเป็นอายุการเก็บเกี่ยวค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกัน จะมีพันธุ์เบา จะมีลักษณะหัวเล็กหัวยาวนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 110 วันค่ะ แล้วก็มีพันธุ์กลางนะคะ จะมีลักษณะหัวค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็มีอยู่หลายพันธุ์หลายสี จะมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 120 วันถึง 130 วันนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นพันธุ์หนัก ซึ่งมีหัวขนาดใหญ่น้ำหนักดีมากๆค่ะ อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ 130 วันถึง 150 วันค่ะ สำหรับการปลูกมันฝรั่งค่ะ เราสามารถปลูกได้ที่ประเทศไทยได้นะคะ เป็นมันฝรั่งที่มี การเก็บเกี่ยวที่เร็ว หรือจะเรียกว่ามันฝรั่งพันธุ์เบานั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นพันธุ์ที่ชื่อเมคูอินนะคะ หรือว่าเมควิงนะคะ พันธุ์นี้นะคะจะมาจากทางยุโรปค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมปลูกในประเทศญี่ปุ่นมากนะคะ รวมถึงการนำเข้าไปปลูกที่ประเทศไทยในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือการนำมาปลูกค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็มีเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งมันฝรั่งชนิดนี้จะชอบแดดเต็มวันนะคะ ชอบดินร่วนปนทราย ดินมีความชื้นอยู่สม่ำเสมอ ไม่ชอบน้ำเยอะ เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี ค่า pH อยู่ที่ 4.5 ถึง 6.5 ค่ะ ชอบอากาศเย็น นิยมปลูกในช่วงของตุลาถึงกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้ผลผลิตที่ดี อุณหภูมิที่ชอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 องศาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกพันธุ์เมคูอินนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ขั้นแรกเลยก็คือการเตรียมแปลงนะคะ เตรียมแปลงแล้วก็ต้องเตรียมให้ถูกวิธีนะคะ ซึ่งวิธีการเตรียมแปลงก้อยก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ในลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ เตรียมแปลงเสร็จแล้วเราก็เตรียมหัวพันธุ์กันต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนปลูกนะคะ มาม๊าก้อยจะทำการหั่นหัวของมันฝรั่งให้มีชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อสำหรับปลูกนะคะ มันฝรั่ง1หัวเราสามารถปลูกได้เลยนะคะ 1หัว1หลุมก็ได้ ถ้ามันเป็นหัวเล็ก แต่ถ้ามันเป็นหัวที่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเราก็จะทำการ หั่นนะคะ หั่น3หั่น4หั่น8ก็แล้วแต่ขนาดหัวแล้วก็ตาของมันฝรั่งด้วยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ เราสามารถปลูกได้ก็คือ 1 ชิ้นส่วนตานะคะ ต่อ 1 หลุมได้ค่ะ โดยในคลิปนี้มาม๊าก้อยจะแบ่งหัวใหญ่เป็น4ส่วนนะคะ หัวกลางแบ่ง2ส่วน สำหรับหัวเล็กก็จะปลูกทั้งหัวเลยค่ะ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ลองปรับเอานะคะ
หลังจากเราเตรียมหัวพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการปลูกนะคะ ไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ
ขุดหลุม หลุมหนึ่งก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะคะ 3-4 นิ้วหรือประมาณ 1 ฝ่ามือ ลองกะเอาประมาณ 1 ฝ่ามือนะคะ แต่ละหลุมก็จะห่างกันนะคะ ประมาณ 20-30 เซนติเมตรค่ะ โดยมาม๊าก้อยจะใช้วิธีการวัดด้วยด้ามพลั่วนะคะ ด้ามพลั่วมือขนาดเล็กก็จะพอดีค่ะ วัดแล้วก็ขุดหลุมเป็นแถวเป็นแนวแบบในคลิปเลยนะคะ หลุมที่เราจะปลูกนะคะ เราก็จะใส่เป็นปุ๋ยลงไปก่อนรองพื้นนะคะ ประมาณ 1 กำมือคว่ำๆค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใช้พลั่วนะคะ พรวนดินปุ๋ยกับดินให้มันผสมคลุกเคล้ากัน ปุ๋ยจะได้ไม่นอนก้นไม่เข้มข้นจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาชิ้นส่วนของมันฝรั่งที่เราหั่นเตรียมไว้เนี่ยวางไว้ในลักษณะคว่ำลงนะคะ หลังจากเราวางหัวมันฝรั่งได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินมากลบปากหลุมค่ะ กลบให้เสมอกันกับดินเก่านะคะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะ วาดเป็นวงกลมนะคะ วงกลมรอบๆปากหลุม พอประมาณเพื่อที่เราจะลดน้ำลงไปแล้วให้น้ำมันจะได้ขังเป็นวงกลมนะคะ ไม่หนีไปทางอื่นนะคะ ทำให้หัวมันฝรั่งของเราได้รับน้ำเต็มๆ ได้รับความชื้นเต็มๆ ก็จะงอกเร็วค่ะ
มีบางหลุมมันยังไม่งอกนะคะ ก็มีเพราะว่า ความสมบูรณ์ของหัวมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะมีงอกมาแล้วนะคะ แต่ก็ก้อยไปขุดดูก็เห็นมันปริมๆแล้วค่ะ ก็ทยอยไล่ๆกันมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามา ถอนหน่อที่มันเกินออกมานะคะ วิธีการถอนหน่อของ มันฝรั่งมีขั้นตอนไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กอเนี้ยค่ะ ก้อยจะเอาไว้แค่3แขนง แล้วทีนี้เพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเอาไว้กอไหน กอไหนกิ่งไหนนะคะ ก็ให้สังเกต บริเวณ หน่อที่มันใหญ่ที่สุด ในบรรดาหลุมนั้นนะคะ หลุมนั้นจะมีอยู่หลายหน่อใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะมี1 2 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5หน่อ แต่ก็จะเอาไว้แค่3ฉะนั้น2อันก็จะเอาออกนะคะ แล้วเราจะดูยังไงว่าเราจะเอาออกอันไหนก็คือให้เอาออกอันที่อยู่ริมเนี่ยค่ะ ริมสุดเนี่ยมันจะเป็นแขนงของอันเล็กที่มันงอกขึ้นมานะคะ ก็จะเอาออกเนี่ย อย่างเนี้ยค่ะคือจะเอาริมเนี้ยออก แล้วก็อันที่ตรงที่สุดก็คืออันที่มาจากหน่อใหญ่ ก็จะเอาไว้เนี่ยค่ะ จะเอาอันนี้ออก อันนี้ออกนะคะ เอาแค่ตรงกลางข้างในไว้ โอเค เดี๋ยวไปถอนแยกกันเลยค่ะ วิธีการเนาะก็ดึงเลยค่ะ ดึงง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ดึงขึ้นมาเลย เนี่ยค่ะ ดึงแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ ต้องถอนให้ออกมาลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราถอนไม่หมด เดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารจากกอหลัก ก็จะต้องถอนออกมาให้ได้ลักษณะแบบนี้ ออกมาลากแบบนี้นะคะ ถามว่าอันนี้ค่ะ เราจะทิ้งได้ไหมหรือจะปลูกต่อ เพื่อนๆเอาไปปลูกต่อก็ได้นะ เนี่ย ถ้ามีที่ก็ปลูกลงไปได้นะคะ ก็สามารถเป็นหัวมันฝรั่งได้เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะถอนอีกอันหนึ่ง อันที่อยู่ริมนะคะ นี่ริมอยู่นี่ ก็ หลักการก็คือถอนให้ได้ทั้งรากมันนะคะ ท่านจะโยกก่อนก็ได้นะ นี่อุ้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ขาดข้างล่างไม่เป็นไรค่ะ พยายามถอยให้ได้รากด้วย แต่ถ้าไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยสาธิตให้ดูก่อนเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะ แล้วก็ถอนหญ้าออกก่อนนะคะ พวกหญ้าอย่างเงี้ยเราเอาออกให้หมดก่อน เพราะเดี๋ยวไปแย่งน้ำแย่งปุ๋ยเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะโรยปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆ ที่เพื่อนทำเองก็ได้นะ แล้วก็โรยรอบๆโคนค่ะ จากนั้นก็พรวนดินค่ะ พรวนให้ปุ๋ยกับดินผสมกันนะคะ เป็นเนื้อเดียว จากนั้นก็เอาดินค่ะ ดินทั้งหมดนะคะ โกยไปไว้ตรงโคนแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ ทำทั้งหมดเลยนะคะ สองฝั่งซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ สี่ด้าน
เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบของเขาค่ะ ขึ้นมาให้ชะลูดนะคะ ด้านบน
ค่ะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ 2 อาทิตย์ 1 ครั้งค่ะ ใส่แบบนี้จนกระทั่งเขาเริ่มที่จะออกดอกแล้วก็ดอกร่วงนะคะ พอดอกเขาร่วงเราก็จะหยุดให้ปุ๋ยค่ะ แล้วก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
เพื่อนๆเห็นอะไรหรือยังคะ ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนนี่เห็นดอกไหมเอ่ย นี่เลยดอกของเขายังเป็นดอกตูมอยู่นะคะ มันฝรั่งที่ก้อยปลูกเนี่ยมันเป็นพันธุ์เล็ก พันธุ์ใหญ่อยู่ตรงนู้นนู่น พันธุ์ใหญ่ยังไม่ออกดอก แต่ก็ใกล้จะออกแล้วค่ะ ปริมๆตรงนู้น ฝั่งนี้เป็นพันธุ์เล็ก พันธุ์เล็กข้อดีของเขาคือมันจะโตเร็วแล้วมันก็ได้หัวเร็วกว่า มีดอกเห็นไหมคะ ดอกนี้เป็นดอกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ คือดอกที่เขาเริ่มบานนะคะ แล้วก็เริ่มจะโรย เห็นไหมคะ มันเริ่มโรยเนี่ยร่วงแล้วนะคะ เขาก็จะร่วงออกนะคะ บานออกแล้วก็เหี่ยว ก็จะเป็นแบบนี้จนกระทั่งหมดนะคะ หมดช่อนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกร่วงหมดแล้วนะ เหลือแต่ขั้วแบบนี้ค่ะ ทีนี้หลังจากที่ดอกร่วงเหลือแต่ขั้วอย่างเงี้ยนะคะ สารอาหารต่างๆมันก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ เขาจะดึงสารอาหารใบทั้งหมดก็ลงไปอยู่ที่ใต้ดิน ไปอยู่ที่หัวมันของเขานะ เนี่ย แล้วพอเขาหัวมันโตมันเต็มที่แล้วถึงเวลาแล้วนะคะ เขาก็จะต้นมันก็จะเหลือง เหลืองแบบเหมือนจะตายนะคะ แต่ว่าเราก็จะรู้เพราะว่ามันจะเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เหลืองคือใกล้เคียงกัน ไล่ๆกัน
สำหรับมันฝรั่งพันธุ์เมคูอินนี้นะคะ ประมาณ 3 เดือนครึ่งเขาก็จะเริ่มมีความเหลืองนะคะ ต้นเขาจะเริ่มเหลือง ดอกร่วงเสร็จแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะเริ่มเหลืองค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะขุดออกมาได้แล้วนะคะ หัวมันนะ ถ้าใครไม่รีบก็ทิ้งไว้ใต้ดินก็ได้ ให้เหลืองทั้งต้นหรือว่าแห้งสีน้ำตาลแล้วค่อยขุดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ฝนตกชุกๆนะคะ มีฝนตกเยอะต้องรีบขุดนะคะ เดี๋ยวมันจะงอกนะคะ วิธีการขุดเราก็ขุดในวันที่ฟ้าใสนะคะ ไม่มีฝน เพื่อจะได้ไม่แบบว่าแฉะดินมันจะได้ไม่แฉะนะคะ ไม่เลอะนะคะ ถ้าฝนตกเปียกๆดินเปียกๆค่ะ เขาก็จะเลอะถุงมือเลอะขาเลอะมือแล้วก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ขุดได้ในวันฟ้าแจ่มใสนะคะ หลังจากขุดแล้วเราก็จะเอาใส่ในกล่องลังไว้นะคะ ลังกระดาษไว้ทั้งดินเลยค่ะ ไม่ต้องล้างนะคะ ถ้าล้างแล้วมันจะงอกค่ะ เก็บไว้ได้ไม่นาน แล้วก็ในการขุดเราก็ต้องใช้ถุงมือค่อยๆขุดแบบนี้นะคะ ถ้าใช้จอบใช้พลั่วหรือว่าใช้อะไรงัดนะคะ อาจจะทำให้หัวมันนั้นมีแผล ถ้าหัวมันมีแผลมันก็จะเก็บไม่ได้นาน เราก็ต้องทำอาหารเลยนะคะ แต่ถ้าอยากเก็บไว้นานประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี ควรจะเป็นมันฝรั่งที่สมบูรณ์ไม่มีแผลค่ะ ก็เลยใช้ถุงมือในการขุดแบบนี้ทีละหัวทีละหัวขึ้นมาก็จะดีกว่านะคะ หัวมันก็ไม่เครียดค่ะ จะได้เก็บไว้ได้นาน คลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นวิธีการปลูกมันพันธุ์เบานะคะ พันธุ์เมควิน ซึ่งมีวิธีการที่ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากปลูกหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็ถามลงไปในกล่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครที่ มีคำถามอยากจะแชร์ อยากจะเล่าประสบการณ์อื่นๆในการปลูกผักก็สามารถเข้าไปแชร์ได้ในกลุ่มใน Facebook นะคะ ก็จะแปะลิงก์ต่างๆไว้ใน ใต้คลิปทั้งหมดเลยค่ะถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้อยมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ มาม๊าก้อยก็ได้ทำกลุ่มขึ้นมาใน Facebook ค่ะ จะมีกลุ่มต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการปลูกผักแล้วก็แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์นะคะ กลุ่มของสะใภ้ญี่ปุ่น ความเป็นอยู่ของสะใภ้ต่างแดน คนที่อยู่อาศัยต่างแดนค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สร้างรายได้จากการออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจในกลุ่มต่างๆก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ ลิงก์ต่างๆก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่าง รวมถึงคอมเมนต์ด้านบนด้วยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปคุยกัน เข้าไปจอยกันค่ะ
เย้ เย้เย้เย้ เอาตรงนี้เหรอ <laughs> อ๋อตรงนี้นะ เขามาหมายถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะกี่เอาตรงนี้เหรอโอเคโอเค แหมสักรอบหนึ่งสิ แหมเฟี้ยวฟ้าวแล้วเกินลูกม้ามานี่ เอาพุทนี่เดินดีๆไม่ได้ลูกไม่จำ ดูมันดูมัน ไปก็
もう一度。
気をつけて。ゆっくり。うん、
危ない。
危ない。
何す。
気をつけて。あー、よくできた。
何す。
おー。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ